เอาค่ะ วันนี้พี่เก๋จะมีปล่อยรถนะคะ Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะเอ่อในเคสลูกค้าเคสนี้คือออกรถศูนย์บาทนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ตัวนี้ไม่เสียเงินสักบาทในการออกรถ แล้วเรารับประกัน สิบ ปีแสนโลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บางบ่อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เก๋มาริโอมอเตอร์นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถถึงบางบ่อเลยนะคะ วันนี้เรามาส่งรถตัว Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของคือน้องจอมนั่นเอง สวัสดีค่ะน้องจอม แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อชื่อจ๊อบนะครับ เป็น พนักงานโรงงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมโวโกนะครับผม รู้จัก เต็นท์รถมาริโอผ่านจากทางแฟนเพจเฟซบุ๊กครับผม
แล้วเห็นรถครั้งแรกเป็นไงคะ
ก็ชอบครับสวยถูกใจเลยครับ
อ่า ตอนนี้รับรถได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ
อ่า ลูกค้าน้องจ๊อบนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะคันนี้ เอ่อ เซ็นวันศุกร์วันเสาร์ผลอนุมัติเลยนะ อนุมัติเร็วไหม
เดี๋ยว
อ่าโอเค
วันเดียวก็อนุมัติแล้วครับ
คันนี้ชอบไหมคะชอบมากเลยนะ
ชอบชอบ
โอเค คันนี้ฝาก เอ่อ เพจหน่อยนะคะว่าให้ติดตามแนะนำ
ก็ฝาก ใครสนใจที่จะดูรถเป็นรถยนต์มือสองคุณภาพดีนะครับติดตามได้ที่แฟนเพจ มาริโอมอเตอร์ได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องจ๊อบด้วยเนาะ โอเค ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกของเขานะคะ อ่า วันนี้พี่เก๋มามอบให้ถึงที่เลยนะ ขอให้มีความสุขนะคะในวันเกิดปีนี้นะคะ
ครับ
ขอให้มีความสุขมากลงเลยนะคะขอบคุณนะคะคราวนี้เดี๋ยวรอบต่อไปจะมาพบกับพี่เก๋ได้ที่ไหนนะคะ
ครับ
คอยติดตามกันเลยนะคะใน Mario Motor นะคะ เรามีด้วยกันสี่สาขานะคะ สาขาที่หนึ่งเอ่อลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ สาขาที่สองลำลูกกาคลองแปด สาขาที่สามตรงตลาดชัชวาลและสาขาที่สี่ตรงคลองหลวงนะคะ เป็นซึ่งเป็นรถตู้นะคะ อันนี้พี่เก๋ฝากติดตามเพจได้นะคะ วันนี้พี่เก๋ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้พี่เก๋มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเค้กให้เราพี่เก๋หาไม่ทันเนาะวันนี้ฝนตกนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ ไม่ใช่ล่วงหน้าสิ วันนี้สิ
วันนี้ครับวันนี้เลยวันนี้เลยครับ
<laughs> วันนี้นะคะพี่เก๋ลืมตื่นเต้นมากเลยเหมือนมามอบ รถราคาเจ็ดแสนเนาะ
ใช่ครับ
ทองค่ะขอให้มีรถทำมาหากินนะคะรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะน้องจ๊อบ